เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ในวันนี้เราอยู่กับเกมของ Battlefield ไฟว์ และคลิปก็ตามหน้าปกเลยนะฮะ ถึงคิวของปืนนี่แล้ว VGO Vickers K Machine Gun นะฮะ นี่ บอกเลยว่ายิงมันสะใจไม่แพ้ เอ็ม จี สี่สิบสอง เลยนะฮะ อย่ารอช้าครับ เรามาอัพปืนเลยดีกว่า ลำดับแรกเนี่ยก็เริ่มจากการลดแรงดีดก่อนละกันนะ และก็ต่อมาครับ ซ่อนแสงปืนกันหน่อย ลำดับสามครับ นี่แหละทีเด็ดเลยเพิ่มอัตราการยิงไวไปฮะ เก้าร้อยแปดสิบเอ็ด อ่ะ ซึ่งระดับเนี้ยมันเท่ากับ เอ็ม จี สี่สิบสอง แบบยังไม่ได้แต่งเลยนะ ดีมากๆ แล้วก็สุดท้ายครับ ลดความร้อนกันหน่อย ยิงไวๆเนี่ยความร้อนพุ่งสูงไงก็ต้องอัพอันนี้สกัดไว้นะฮะ โอเคครับ เราแต่งเสร็จแล้วเราไปทำสงครามต่อดีกว่า let's go เอาละครับ ตอนนี้เราเข้าสู่สมรภูมิกันแล้วเรียบร้อย เราอยู่ฝ่ายกองทัพเยอรมันนะครับ ซึ่งข้าศึกก็จะเป็นพวกอังกฤษนั่นเอง และนี่คือด่านหุบเขาแห่งโรมาเนียฮะ ดินแดนแห่งยิปซีนั่นเอง ไม่แน่ว่าด่านนี้อาจจะมีไสยศาสตร์อาถรรพ์บางอย่างก็เป็นได้นะ <laughs> ซึ่งพวกอังกฤษเนี่ยอาจจะส่งมนต์ดำมาใส่เราอะไรเงี้ย พวกยิปซีอะนะฮะ เราครับในฐานะกองทัพเยอรมันเนี่ยจะต้องปราบมนต์ดำพวกนี้ให้สิ้นซากข้างหน้ามีคน โอเคตายก่อนแล้ว ว้าว เอาละครับ ต่อไปนี้จะต้องเป็น Epic Battle อย่างแน่นอนฮะ ถ้าไม่โดนแฮกเกอร์เนี่ยใส่มนต์ดำซะก่อนนะ จุดดีฮะ ผมว่าจะไปซุ่มโจมตีจากตรงนี้แหละ มุมดีมาก ตรงหน้า Assist Kill ครับ ช่วยเหลือการคิวไป คือปืนกระบอกเนี่ยมันมีข้อแม้อยู่ฮะ เราจะต้องวางขาตั้งทุกครั้งก่อนจะยิง ถ้าไม่วางขาตั้งเนี่ยความแม่นยำคือศูนย์เลย บรรจุศูนย์ใหม่ก่อนฮะ ตอนนี้แผนที่ครับบอกว่าจุดดีข้าศึกได้ไปแล้ว ฝ่ายเรากำลังล้อมกรอบจุดดีอยู่ เขาเกิดมาให้เราฆ่าเรื่อยๆเลยว่ะ สปอร์ตสวยเพื่อน สิบแปด นัดได้อยู่ปะวะ ได้อยู่ ว้าว เวลปืนขึ้นเลยฮะ งานนี้ ยังไม่จบครับ มันต้องมีมาอีกเดียววะ ฝ่ายเราเข้ายึดพื้นที่บริเวณจุดดีแล้วนะครับ สโมคข้างหน้านี่อื้อเลย สวยมากเพื่อน อีกคนนึง หัวแตก มาอีกหนึ่ง เหวยเนยลอยไปได้กระสุนจะหมดแล้วว่ะ ต้องบรรจุเพิ่ม ผมเอากล่องมา เอาละวาง supply ข้างล่างเราเหมือนจะมีเสียงฝีเท้า ว้าว ฉันฆ่าได้แล้วเพื่อน ลุยต่อเลย โห เรื่อยๆมาเรียงๆ ให้เราฆ่าอย่างต่อเนื่อง ระวัง กี่ตัวเนี่ยสิบตัวเลยครับ ในเวลาอันสั้นฆ่าไปสิบแล้ว <laughs> คือพอมีมุมปุ๊บนี่ทุกอย่างสบายเลยคุณผู้ชมเป็นไง ผมบอกแล้วปืนนี้มันดี อย่าเพิ่งชะล่าใจไปยังไม่จบ อีกสิบห้านัดครับ โอ้กระสุนหมดแล้ว ระวังนะเพื่อน ห้ามยืนเยอะเดี๋ยวมันรู้ตำแหน่งของเรา โอ้โหเมื่อกี้โดดเห็นเห็นเลย assist kill ครับเจ๋ว ไปต่อ เอาละ เหมือนหลังกล้องจะมีปาไฟสิเช็คก่อน ไม่มีฮะว่างเอา ให้ผมดมตูดทำไมเนี่ย <laughs> บ้าเอ้ย กระสุนหมด อุ้ย เออ โธ่ เกือบสิ้นชีพกลางสมรภูมิแล้วดีนะตัวเองออกมาทัน ซ้ายว่าไง ซ้ายเคลียร์เลยฮะไม่เจอการเคลื่อนไหวเจอละ ไกลไป หาตรงหน้าดีกว่า หลังกล้อง มีคนเข้ามาแล้วเพื่อน นี่ไง โอ้โห ยี่สิบห้านัด เฮ้ยถนนเดี๋ยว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 มึงเห็นฉันได้ปลด <laughs> โธ่ถ้าใจพูดตอนนี้เนี่ยเหมือนฝ่ายอังกฤษถูกเราลุมสังหารยังไงอย่างนั้นเลยมุมเราดีมากๆอ่ะ รอดไปได้ ปะโธ่นี่คือปืนอังกฤษนะฮะเรายืมมาใช้ขอบใจนะที่ให้มา <laughs> ปืนมันดีมากจริง ข้างหน้าเหรอ มันรอดไปได้วะเพื่อนมันหลบหลังหินไปแล้วอ่ะ เจอละ โอ้โหศูนย์หมดตอนนี้ อุ้ยเออซุ่มนานไปหน่อย <laughs> โอ้ยขอบคุณมาก โหนึกว่าต้องถูกทิ้งกลางสมรภูมิซะแล้ว โอ้โหจัดไปสิบแปดศูนย์เลยฮะตอนนี้ มุมเดิมเลยนี่แหละ มันต้องใช่แน่ๆ โอ้ย ผมยิงโดนด้วยนะ แต่เป้าไม่ชัดเจนพอครับ ต้องหาทางบุกเจาะไปให้ได้เลย มุมนี้ว่าไงเฮ้ยมุมนี้สวยว่ะ โอ้โหมุมเปิด แตก แตก สิบสามนัดรีโหลดก่อนนะ ทุกคนถ้าไหวบุกต่อเลยเพื่อนไม่ต้องกลัว เสียงฝีเท้ามาครับ อ๋อฝ่ายเราด้านขวามือตกใจหมด คือในความคิดผมตอนนี้กำลังคิดอยู่ว่าจะไปซ้ายหรือขวาดีฮะ ถ้าดูจากแผนที่เนี่ยไม่มีใครไปขวาเลย ถ้าซ้ายอ่ะน่าจะได้อยู่หรอมั้ง <laughs> เพราะฝ่ายเราเนี่ยอยู่ซ้ายกันเยอะมากกว่าขวาเนี่ยต้องเคลื่อนที่บ้างแล้ววะไม่อยากแคมป์ฮะเดี๋ยวจะเป็น camper แล้วคนจะไม่ชอบเรา ตรงนี้แหละเว้ย เราต้องรักษาที่มั่นเอาไว้ Hold in position เอาแล้วนะ มาแล้ววะ ซ้ายเคลียร์ขวาเงียบ ไม่เคลียร์ไม่เงียบเลยฮะ มาแน่ มาเรื่อยๆ <laughs> มันวิ่งผ่านเราแบบ ไม่เห็นเลยเหรอ reload ไปต่อฮะ อุ้ย ขอบคุณมากเพื่อน ฉันเกือบไม่รอดแล้วถ้าไม่ได้นายเนี่ย sniper ด้านขวา หลบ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  ข้างหน้ามีคนระวัง นั่นไง ทางซ้ายอ่ะ ซ้ายแน่ๆ ผมว่าผมเห็นคนเนี่ยโดดไปทางซ้ายนะ โอ้โหอันตรายว่ะตรงนี้ น่ากลัวมาก ฮึบ ข้างหน้าด้านซ้ายครับมีคน รอก่อน โอ้โหมาจากไหนเนี่ย <laughs> แบบโวเหวอเลย โอเค เอาจริงนะอยู่ในหมู่บ้านแบบนี้เนี่ยรู้สึกไม่ค่อยปลอดภัยเลยว่ะ นี่คือหมู่บ้านของยิปซีฮะ อาจจะมีมนต์ดำอะไรบางอย่างเนี่ยแฝงอยู่ก็ได้เราอย่าพยายามดิงสิ่งปลูกสร้างดีกว่าไม่งั้นเนี่ยอาจมีมนต์ดำติดตัวกลับบ้าน <laughs> ต้องระวัง เฮ้ยข้างหน้า มาแน่นอนออกออกออกแล้ว อีกหนึ่ง ที่นอนกลางหนนเลยเขาว่า <laughs> เป็น homeless เฉยชายไร้บ้านว่ะ วิ่งผ่านไปเฉย คืออะไร spot ได้ดีมากแต่มุมยิงไม่มีเลยว่ะขอโทษทีทหาร spot ดี ตรงนี้เหรอว่าไง ฝ่ายเข้าโดนระเบิดขยี้แบบหนักมากๆไม่รู้เลยครับช่างมันผมไปแล้วไปจุด F ต่อดีกว่า กระสอบทรายอะไรคอยบังสายตาอื้อเลย โอ้โหข้างหน้าเป็นกองทัพ เข้ามาเลยอ้าวมาเอาเวรกรรมใครสโมกใครควัน ปะโท บังทัศนวิสัยยิ่งนัก <laughs> ขัดจังหวะจัดๆเอาวะดักมันตรงนี้แหละ วิ่งผ่านไปผ่านมาคือตายแน่นอน รอก่อนแล้วกันนะ จะมีใครผ่านปะวะ มีใครผ่านไหมผ่านไหมสโมกเริ่มจางแล้วฮะ ไม่มีใครผ่านเลย เหลือจะเชื่อ เฮ้ย หลังแตกขอโทษนะเพื่อนที่หลอยหลังอะ แต่มุมมันได้จริงๆว่ะขอโทษที <laughs> ต้องให้เกียรติข้าศึกด้วยครับ เขาจะได้ให้เกียรติเราบ้าง ขึ้นขึ้นขึ้นไม่ได้ ขึ้นไม่ได้ <laughs> ขึ้นไม่ได้ มาแล้ว โอ้ย ขึ้นมาก็เจอดังเป๊ะหนึ่งเลย อะไรวะ จะว่าไปตอนนี้กระสุนผมก็ใกล้จะหมดแล้วนะ เฮ้ย โอ้โห มันงึกไปนิดนึงอะเรียกได้ว่าตกใจเลยดิครับจังหวะนี้ <laughs> จู่ๆก็พุ่งมา เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะ เหมือนมีบางอย่างตรงนี้เลยอะ ผมว่าผมเห็นแล้วว่ะโอ้ย ดังเป๊ะเลยฮะเจอเคาะเข้าไป ระวังขวานะเพื่อน อ๋อไฟไหม้ไฟไหม้ เช็คเอ้ย และพี่แกนี่เลือกยิงเราด้วยนะครับ เหมือนรู้ว่าปืนเราสู้ไม่ได้ระยะประชิดอะ กาดเราก่อนเลย ข้างหน้ามีคน ตายละ คือจะบอกว่าเรามาแดนข้าศึกแล้วนะนี่คือใกล้จุดเกิดหลักข้าศึกมากๆต้องระวังให้มากกว่าเดิมเนี่ยทางซ้ายอึด หายอุ้ย โอ้โหกาดไปไม่โดนสักเม็ดเลย <laughs> จุด F ฮะ เรามาดอดหลังเขาดีกว่า ตายหนึ่ง ตาย F ว่าไง ตรงหน้าเลยฮะ ทำอะไรครับเนี่ยเสียบเขาให้ ชื่นใจอร่อย นี่ก่อนนี่อีกหนึ่งลาย หมดไหม ไม่หมดไม่สิ้นสักทีนะ โอเคมีอีกปะวะ มันต้องมีอีกนี่ไงนี่ไงนี่ไง <laughs> จ้าเอ๋ <laughs> เฮ้ยอันนี้ไกลเกินไปฮะ เคลียร์หมดทางด้วยตัวคนเดียวโอ้โห คือคือเหมือนฮิตแมนเลยอะ <laughs> โซโล่เดี่ยวแบบหล่อๆด้านขวามีคนนะครับเมื่อกี้ ไอ้นี่ไม่ใช่นะ มาอีกหนึ่งโอ้โหนั่นไง แตกเลย เกมใกล้จบแล้วครับ ยิงยับยับเลย ต้องใช้คำนี้แล้วแหละ อะไรนะ่ะ ไม่นอนเนียนสิจ๊ะสิบห้านัดสุดท้าย เดี๋ยวมาดูสกอร์กันดีกว่าว่าผมเนี่ยฆ่าไปกี่ตัวนะฮะจบเกมแล้วโอ้โหมันมากยิงสบายเลย <laughs> เหมือนตั้งป้อมยิงเลยคุณผู้ชม สกอร์เรานะครับจัดไปสี่สิบเอ็ดตัวเป็นสมรภูมิสั้นๆแต่ได้ใจความ <laughs> ยิงไม่เลี้ยงต้องใช้คำนี้และนี่เลยครับก็คือปืน VGO ของเราในวันนี้เป็นไงบ้างครับมันสะใจหรือเปล่าบอกเลยว่าปืนนี้เนี่ยยิงมันไม่แพ้ เอ็ม จี สี่สิบสอง <laughs> โอเคครับถ้าชอบในเกมนี้กับปืนนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปคราวหน้าจะเป็นการรีวิวปืนอะไรเนี่ยอย่าลืมมารับชมรับฟังพร้อมกันด้วยละกันนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายไปแล้วฮะขอบคุณมากครับผม